การบรรพชาเป็นสามเณรหรือการอุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์ ซึ่งเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาทางพระพุทธศาสนาของคนไทยตั้งแต่โบราณกาลนั้น ปัจจุบันนี้บางท่านที่เป็นคนไทยรุ่นใหม่ๆอาจจะมีคำถามว่า บวชกันไปทำไม ทำไมต้องบวช ทำไมต้องเป็นสามเณร ทำไมต้องบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์ คำถามเหล่านี้ก็เคยเกิดขึ้นมากับเด็กๆในยุคอดีตมาแล้ว แต่ในที่สุดผู้ที่สงสัยจะสามารถค้นพบความกระจ่างแจ้งได้เองก็ต่อเมื่อได้มีโอกาสมาปฏิบัติอยู่ภายใต้ร่มกาสาวพัสตร์ ได้ศึกษาเล่าเรียนทางธรรมะอย่างแท้จริง มิใช่ว่าจะใช้เวลาเพียงไม่กี่วันแล้วจะเข้าถึงเหตุและผลของการบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์ แต่เมื่อได้ทราบถึงเหตุและผลแล้ว ศึกษาวิชาความรู้ปฏิบัติอย่างต่อเนื่องแล้ว ก็จะพบทางสว่างและความสุขสงบของจิตใจที่บริสุทธิ์ ดังเช่นพระครูมงคลธรรมโสพล หรือที่ชาวบ้านรู้จักท่านโดยทั่วไปว่าหลวงปู่โทนสิริมังคโลแห่งวัดแจ้งตำบลประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี พระเกจิอาจารย์ผู้มีครูบาอาจารย์ดี และเป็นพระสายปฏิบัติที่เน้นทางการศึกษาพระธรรม จนเข้าใจในแนวทางสายปฏิบัติอย่างถ่องแท้ แม้ว่าในอดีตนั้น ท่านจะเป็นเพียงเณรเล็กๆรูปหนึ่งที่ไม่เข้าใจว่า เหตุใดจึงต้องบวชเณร จึงต้องบวชพระ หลวงปู่โทนท่านเล่าให้ฟังถึงอดีตว่า ชีวิตของท่านแต่เดิมนั้น ท่านก็เป็นเพียงเด็กเล็กๆคนหนึ่งที่เกิดอยู่แถวแถวบ้านหนองคุ้มตำบลคำตโนดติดกับประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีนี่เอง ที่บ้านเกิดของท่านนั้นก็เป็นเพียงครอบครัวของชาวนาที่มีอาชีพอยู่กินกันไปวันๆไม่เคยคิดที่จะมาเป็นพระสงฆ์องค์เจ้า เพราะว่ายังไม่เข้าใจในการดำเนินชีวิตของมนุษย์ พออายุได้แปดขวบโยมบิดาของท่านที่มีชื่อว่าพ่อทองดีนามสกุลศรีปราดก็ได้ถึงแก่กรรมจากโลกนี้ไป เหลือไว้เพียงแต่โยมมารดาของท่านที่ชื่อว่าแม่บุญมา ซึ่งจะต้องมาคอยดูแลตัวท่านและน้องๆต่อไปแทนโยมบิดา จากที่โยมบิดาเสียไปได้สองปีตัวท่านเองก็เข้าเข้าออกออกอยู่แถววัดแจ้งแห่งนี้เพราะอาศัยวัดเป็นสถานที่ศึกษาหาความรู้ไปตามมีตามเกิด หลวงปู่ลีที่อยู่ที่วัดแจ้งเห็นว่าท่านเป็นเด็กที่มีแวว เพราะว่าเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดและอ่อนน้อม หลวงปู่ลีท่านจึงได้ชักชวนให้มาบรรพชาเป็นสามเณรเสีย หลวงปู่โทนในตอนนั้นท่านก็เล่าถึงความรู้สึกว่า ท่านเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมจึงต้องไปบวชเป็นเณรจะบวชไปทำไม บวชกับไม่บวชจะแตกต่างกันอย่างไร แต่ในท้ายที่สุดท่านก็ไม่ได้ขัดข้องอะไร ด้วยความศรัทธาในตัวหลวงปู่ลี ท่านก็ตกลงใจบรรพชาเป็นสามเณรในปีพ.ศ. สองพันห้ ร้อยสิบเอ็ด ซึ่งตอนนั้นหลวงปู่โทนท่านมีอายุได้ประมาณ สิบสี่ ปี ท่านได้มีโอกาสเข้าสู่ร่มกาสาวพัสในฐานะของสามเณรณพัทธสีมาวัดเขานิมิตรและต่อมาท่านก็ย้ายมาอยู่ที่วัดหนองคุ้ม
แต่ตอนบวชเป็นสามเณรนั้นไม่ได้บวชที่วัดแจ้งไปอยู่ที่วัด บวชที่วัดสอนนิมิตรแล้วก็มาอยู่ที่วัดหนองคุ้ม ตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดเป็นต้นมา อุปสมบทก็หลวงปู่ลีหลวงตอนนั้นหลวงปู่ลีเป็นอุปัชฌาย์อุปสมบทพศสองพันห้าร้อยสิบห้า คือเป็นสามเณรตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดเป็นต้นมาแล้วก็มาอุปสมบทเมื่อพศสองพันห้าร้อยสิบห้า ก็ รู้สึกจะเป็นวันที่สิบ สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยสิบห้า อุปสมบทที่วัดแจ้งประจันตคามปราจีนบุรีแหละ หลังจากนั้นมาก็ศึกษาพระธรรมวินัยมาเรื่อยๆก็จนสอบนักธรรมอะไรได้บ้างบาลีได้บ้างต่อๆกันมา
แต่ถึงแม้ว่าในช่วงแรกๆที่ท่านศึกษาพระธรรมนั้นท่านยังไม่เข้าใจถึงการบวชเป็นสามเณร แต่หลวงปู่โทนท่านก็พยายามค้นคว้าหาความจริงแห่งชีวิตในสมัยที่หลวงปู่โทนท่านบรรพชาเป็นสามเณรใหม่ๆนั้น หลวงปู่โทนท่านเองก็ไม่เข้าใจถึงเหตุที่มาของการบวชจนกระทั่งหลวงปู่โทนท่านได้ศึกษาอยู่กับหลวงปู่ลีพระอาจารย์ของท่าน โดยที่ท่านได้ย้ายมาอยู่ที่วัดแจ้งตำบลประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี ท่านคิดอยู่เสมอว่าโลกใบนี้มันกว้างหรือแคบขนาดไหนมนุษย์เรานั้นจริงๆแล้วมีความเป็นอยู่กันอย่างไรทำไมจึงต้องเบียดเบียนซึ่งกันและกัน ทำไมจึงต้องมีการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นซึ่งกันและกัน แต่เมื่อวันเวลาผ่านไปจนกระทั่งอายุของหลวงปู่โทนท่านครบยี่สิบปีบริบูรณ์หลวงปู่ลีพระอาจารย์ของท่านก็ถามว่าท่านจะสึกก่อนไหม หลวงปู่โทนท่านก็ปฏิเสธและก็จะขออุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์ต่อไปเลย หลวงปู่ลีอาจารย์ของท่านก็จึงจัดแจงอุปสมบทให้แก่หลวงปู่โทนณพัทธสีมาวัดแจ้งตำบลประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีในวันที่สิบหกเดือนเมษายนปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้า และตั้งฉายาทางธรรมะให้แก่หลวงปู่โทนว่าสิริมังคโลตั้งแต่นั้นมา หลังจากที่หลวงปู่โทนท่านได้เป็นสาวกของพระพุทธองค์ ท่านก็พยายามศึกษาเล่าเรียนพระธรรมคำสอนไม่ว่าจะเป็นการเรียนนักธรรมภาษาบาลีพร้อมทั้งการเรียนสายสามัญที่หลวงปู่โทนท่านศึกษาจนกระทั่งจบระดับมัธยมปลาย หลังจากที่ท่านศึกษามาจนเข้าใจดีขึ้นแล้วหลวงปู่โทนท่านมุ่งเน้นทางด้านการเรียนพระอภิธรรมโดยท่านบอกว่า
มันมีวิชาหนึ่งนะที่เราทิ้งกันไม่ได้ ก็คือวิชา ระบบแยกจิตหรือสัมผัสจิตหรือปล่อยจิตหรือลดจิตหรือทำช่องว่างระหว่างจิตเนี่ย ที่เราสนใจกัน ครูบาอาจารย์หลายรูปทั้งส่วนวิปัสสนาโดยตรง วิปัสสนา ส่วนย่อมๆก็มี ในส่วนนี้ก็เอาไปใช้กันเยอะเพราะว่าวิชาเขาเรียกว่าแยกจิต อันนี้ก็คือสรุปแล้วก็เอาวิชาอภิธรรมเนี่ยมาแยกกันเองใช่ว่าเราหลับ เราหลับเราหลับจริงไหมเช่นเหมือนโยม เอ่อเหมือนโยมทั้งหลายที่นอนที่บ้านกันเนี่ย บางทีบางท่านเนี่ยหลับเนี่ยหลับโดยไม่รู้ตัวก็มีบางทีนอนลงไป หัวถึงหมอนก็หลับบางทีก็นอนไม่ค่อยหลับมันแล้วแต่ตรงสภาพตรงนี้แหละเราค้นคว้าทั้งส่วนอภิธรรมและส่วนวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยเอามาใช้แล้วเนี่ยถ้าเราใช้ได้จริงๆเนี่ยมันจะได้ประโยชน์มากตรงนี้
จากการศึกษาพระอภิธรรมหลวงปู่โทนท่านได้พิจารณาเห็นว่าพระอภิธรรมนั้นลึกซึ้ง ไม่ว่าจะเป็นการเรียนทางด้านวิปัสสนากรรมฐาน การควบคุมสติและจิตมั่น หากตรองดูให้ดีแล้วมีพื้นฐานมาจากพระอภิธรรมทั้งสิ้น หลวงปู่โทนท่านพยายามค้นคว้าทุกถ้อยกระบวนความและนอกจากนั้นท่านยังได้ศึกษาหาความรู้จากอาจารย์สายฆราวาสที่เคยศึกษาพระธรรมมาก่อน นอกจากนั้นพระอาจารย์ของท่านที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ให้นั้น ก็มีหลวงปู่ทองแห่งวัดแจ้งและหลวงพ่อเกษมเขมโกยอดพระคณาจารย์ผู้มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วประเทศ ก่อนที่หลวงพ่อเกษมท่านจะละสังขารไปนั้น ท่านได้เคยพบปะและมีโอกาสได้ศึกษาหาความรู้โดยที่หลวงปู่โทนท่านยอมรับในสิ่งที่หลวงพ่อเกษมท่านสั่งสอนทุกคำพูด
โบราณอาจารย์ต่อๆมาเนี่ยแต่ก่อนก็เหมือนกันเนี่ย ครูบาอาจารย์พระเถระหรือหลวงปู่หลวงพ่อต่างๆ เดิมนั้นโบราณนั้นเขามักจะมีวิชาเพิ่มเติม มักจะเรียนกันเป็นวิชาเกี่ยวกับเล่นกสิณบ้าง เกี่ยวกับวิชาและอาคมมันมีทั้งวิชาแล้วก็มีทั้งอาคมด้วย มีทั้งพวกเวทมนต์อย่างเงี้ยมันก็มีหลากหลายแต่ในสายพระเราทั่วไปเนี่ยตั้งแต่ บุรพาจารย์มาเนี่ยที่พอจะรู้ได้ก็ วิชาที่พระควรจะเข้าไปรู้ มันก็มีบางอย่างที่เป็นไปเพื่อความ กระจ่างแจ้งในธรรมะ และเป็นการเอื้อเฟื้อเป็นการช่วยเหลือประชาชนในบางส่วนก็มีบ้างมีบ้าง วิชาบางวิชาเนี่ย ที่ไปเรียนกับครูบาอาจารย์เนี่ย อาตมาเรียนทั้งสองฝ่าย ที่เป็นโยมผู้เฒ่าผู้แก่ก็มี เรียนกับ พระเถระก็มี พระเถระหลายรูปเช่น หลวงพ่อเกษมเขมโก หลวงพ่อทองหรือพระครูวิมลศรีลาจารย์ที่เนี่ยที่วัดแจ้งเมืองเก่า ก็เคยเรียนหลวงพ่อเกษมท่านเคย ให้อาตมามาสามจุดสามเรื่อง นะ เกี่ยวกับ วิชาอาคมและอีกอย่างก็คืออาตมาเรียนจาก หนังสือหรือลิขิตของหลวงพ่อสุขวัดมะขามเฒ่าด้วยที่จังหวัดชัยนาทนะ นั่นแหละก็เคยอันนี้เราไม่ได้เรียนด้วยตัวท่านเองแต่เราได้ข้อมูลจากท่านมา เกี่ยวกับตรงนี้ นอกนั้นก็มีครูบาอาจารย์อีกหลายเรื่องแล้วก็หลวงปู่ลีที่เป็นอุปัชฌาย์ของอาตมาเนี่ยท่านก็ให้อาตมาหลายอย่าง ในหมวดกับวิชา โดยที่ประยุกต์กับเข้ากับวิปัสสนากรรมฐานเกี่ยวกับระบบจิตระบบใจเนี่ย ใจมันสภาพเป็นยังไงจิตเป็นยังไงสภาพของมันระหว่างสองตัวเนี่ย มันทำเข้าสู่กันได้ไหมหรือแยกกันได้ไหมสภาพตรงนี้ที่เรา เราสนใจตรงนี้มากกว่า
และนอกจากหลวงพ่อเกษมเขมโกแล้วหลวงปู่โทนท่านยังมีโอกาสได้ศึกษาสรรพวิชาจากพระอาจารย์รูปแรกของท่านนั่นก็คือหลวงปู่ลีแห่งวัดแจ้ง แต่ไม่ใช่ว่าหลวงปู่โทนท่านจะเรียนวิชาแต่ในทางทฤษฎีเท่านั้น ตัวของหลวงปู่โทนเองนั้นท่านก็ได้พยายามค้นคว้าในทางปฏิบัติด้วยการออกธุดงค์ไปตามสถานที่วิเวก หรือที่หลวงปู่โทนท่านจะเรียกง่ายๆว่าหนีจากการพูดคุยกับมนุษย์ด้วยกัน ไม่ต้องพบปะพูดคุยกับใครใช้เวลาทั้งหมดในการรวบรวมสมาธิ พิจารณาสังขารด้วยสมาธิและปัญญา จากการศึกษาเล่าเรียนและการปฏิบัติอย่างจริงจังของหลวงปู่โทนแห่งวัดแจ้งตำบลประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี ท่านดำเนินรอยตามเจตนารมณ์ของพระอาจารย์ของท่านผู้บุกเบิกสร้างวัดแจ้งแห่งนี้ให้เจริญรุ่งเรืองสืบมา โดยที่ท่านมุ่งเน้นทางด้านการศึกษาทางธรรมะไม่ว่าจะเป็นการสอนหลักสูตรบาลีและโครงการการเรียนบาลีควบคู่ไปกับนักธรรมปริยัติธรรม และท่านอยากจะให้นักเรียนที่ท่านได้ส่งเสริมนั้นมีการฝึกเน้นด้านการปฏิบัติเหมือนอย่างที่ท่านได้เคยประสบพบเจอมาแล้วกับการธุดงค์ของหลวงปู่โทนเอง หลวงปู่ท่านเอ่ยถึงประสบการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นโดยท่านให้เหตุผลว่าส่วนหนึ่งที่เกิดขึ้นนั้นจากการที่เราเองมีมโนภาพหรือคิดขึ้นมาเอง
คำว่าประสบการณ์เนี่ยมันต้องดูก่อนนะว่าประสบการณ์มันเรื่องเกี่ยวกับว่า ภัยเกิดจากตัวเราเองหรือภัยหรือประสบการณ์จากสิ่งแวดล้อมที่เราไปธุดงค์ หรือสิ่งแวดล้อมที่มันเกิดขึ้นในขณะที่เราอยู่ตรงจุดนั้น มันคืออะไรคำว่าประสบการณ์ตรงนี้เราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าประสบการณ์มันมีพระธุดงค์เรามันก็ไม่มีอะไรมากมายนะก็จะมี เขาเรียกว่า สิ่งของประกอบกฎเกณฑ์กติกา สิ่งของที่จะต้องใช้ เกี่ยวกับพระธุดงค์มีบาตรมี กรดมีอะไรไปที่สำหรับพระต้องต้องใช้เนี่ย ที่เราจะต้องนำไป เรานำไปแล้วไอ้ตรงนั้นน่ะมันมีอะไรที่เกิดขึ้นกับเราอีกไหมตรงเนี้ย บางทีมันก็เป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะ เอ่อเป็นสิ่งที่มาทำให้เราเกิดอุปาทานไหม และตรงนั้นเกิดอุปาทานเป็นสิ่งที่หลอกตัวเองบ้างสิ่งอื่นมันทำให้เรา เห็นบ้างหรือคาดคะเนเอาบ้าง แต่ส่วนมากที่อาตมาได้สัมผัสมาเนี่ยมันจะเป็นการคาดคะเนมากกว่า เช่น คนไปธุดงค์ไปพบสิ่งนั้นพบสิ่งนี้บางทีเราก็แฝง แฝงมาในลักษณะเกิดอุปาทานหลอกตัวเองเป็นส่วนใหญ่ แต่ถ้าเกิดว่าเราไปธุดงค์ที่โยมถามเมื่อกี้ว่า มันมีประสบการณ์ยังไงที่พิเศษไหม หรือมันทำให้เกิดอะไรท้าทายขึ้นมาตรงนั้นไหม ถ้าเราตอบว่ามันก็คงจะเป็นในลักษณะว่ามันคงไม่มีอะไรมากกว่า ความสบายใจ ถ้าสิ่งอื่นมาสิ่งอื่นตรงนั้นมันคืออะไรเราก็ต้องไปอ่านเอาเองตรงนั้น ประสบการณ์นะนะ
แต่ไม่ว่าจะศึกษาเล่าเรียนหรือปฏิบัติมาขนาดไหน หากไม่ประพฤติตนเพื่อประโยชน์สุขของสังคมแล้วก็น่าเสียดายวิชาความรู้ที่ได้เล่าเรียนมาหลวงปู่โทนท่านได้นำวิชาต่างๆมาประยุกต์ในการช่วยเหลือศิษยานุศิษย์สาธุชนทั้งหลายที่ได้เดินทางมาหาท่านไม่เว้นว่างแต่ละวัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งนั้นหลวงปู่โทนท่านมีความเมตตาต่อผู้ที่เดือดร้อนไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆหลวงปู่ท่านก็เพียรพยายามช่วยเหลือทั้งสิ้น ซึ่งตอนนี้ส่วนใหญ่นั้นหลวงปู่โทนท่านบอกว่ามักจะเกิดจากความไม่สบายใจ ธุรกิจการค้ากำลังย่ำแย่แต่เมื่อมาหาท่านหลวงปู่โทนท่านก็ชี้แนะแนวทางที่จะดำเนินไปได้อย่างมีความสุข การจะมีความสุขนั้นต้องเริ่มขึ้นจากข้างในมาก่อน นั่นก็หมายถึงว่าการทำใจให้เป็นสุขนั้นเป็นบ่อเกิดแห่งความสุขทั้งหลายที่แท้จริง และณโอกาสอันดีนี้เองหลวงปู่โทน ศิษย์หลวงปู่ลีแห่งวัดแจ้งตำบลประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีท่านจะได้มอบพรเพื่อเตือนสติให้แก่ท่านผู้ชมรายการเปิดบันทึกตำนานทั้งหลายทั่วประเทศให้ได้ดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขสมบูรณ์สืบไปณบัดนี้ครับ
เออญาติโยมทั้งหลายคือตรงนี้นะเรา เราเราบอกว่ารายการนี้เป็นรายการที่ ก่อเกื้อประโยชน์สนับสนุนส่งเสริมพระพุทธศาสนารายการเปิดตำนานเนี่ย แล้วก็ถือว่าอาตมาก็เคยดูเคยชมว่ามันเป็นประโยชน์หลายส่วน คือ อ่ามันจะทำให้พวกเราได้สัมผัสกับเหตุการณ์ที่บางสิ่งบางอย่างเราไม่รู้นะ ซึ่งวันนี้ก็ถือว่า ได้กล่าวได้เล่าบางสิ่งบางอย่างให้โยมฟังย่อๆแต่ที่จริงสาระสำคัญนั้นมีอีกมากมาย โยมบอกว่าให้ให้พรให้โยม ในรายการนี้หน่อยทั้งบ้านหน่อย ที่จริงคำว่าพรนี้ องค์สมเด็จพระพุทธเจ้า พระพุทธองค์บอกว่าคำว่าให้พรเนี่ย หรือประทานพร หรือรับพร คำว่าพรในที่นี้ก็หมายความว่า รับสิ่งที่ดี มีประโยชน์ มีการตั้งเจตนาจิตใจที่ดีต่อกันเขาเรียกว่าให้พรให้สิ่งที่ดีต่อกันที่จริงตามหลักของพระพุทธเจ้านะพระพุทธเจ้าบอกว่า ตรัสไว้ว่า คุณความดีทั้งหลาย ที่พวกเราทำนั่นแหละมันเป็นพรอันประเสริฐกว่าที่จะรับพรจากคนอื่น แต่การรับพรจากคนอื่นนั้นก็คือ เป็นการแผ่น้ำใจความปรารถนาดีต่อกัน สังคมในปัจจุบันนี้อาตมาเชื่อมั่นว่า ไม่มีอะไรอีกแล้วที่จะดีกว่า คำว่าตั้งจิตปรารถนาดีให้เมตตาธรรมต่อกัน นำธรรมะของพระพุทธเจ้าเอามาเผื่อแผ่ให้กัน ยิ่งเศรษฐกิจปัจจุบันนี้มันย่ำแย่ทุกคนก็บ่น ก็ควรที่จะ รับพรตรงนี้แล้วก็ไม่ใช่ว่าไปตั้งใจรับพรเฉพาะคนอื่นเราต้องสร้างพรให้เกิดขึ้นกับตัวเราด้วยความสุขทั้งหลายก็เกิดมีแก่โยมเอง